ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านกนกภัณฑ์นะคะ เป็นร้านในดวงใจขนมจีบในดวงใจ <laughs> ที่ตั้งแต่ก่อนมาอยู่พิษณุโลกก็จะมาร้านนี้ประจำนะคะ วันนี้ก็ ขอมาร้านนี้หน่อย พี่เน่งสั่งอะไรมานี่
ก๋วยเตี๋ยวธรรมดา
ชามใหญ่มากเลยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ที่นี่มีให้กินก๋วยเตี๋ยวหลายแบบนะคะ ส่วนมากก็จะมี แบบห้อยขาไม่ห้อยขาอะไรอย่างเงี้ยถ้าห้อยขาก็ไปริมน่าน ถ้าไม่ห้อยขาก็เนี่ยแหละตามข้างในใครมาอยู่พิษณุโลกก็ มาลองร้านก๋วยเตี๋ยวในพิษณุโลกดูนะคะ รับรองว่าไม่เบื่อเพราะมีหลายร้านหลายแบบ
เรียบร้อยนะฮะ
หมดเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงเลย เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วมาเจอคุณแม่ที่ติดตามด้วย <laughs> คุณแม่ตัวจริงเป็นยังไงบ้างครับน้องเมย์
สวยกว่าในรูป
โอ้
แล้วก็ดูผอมในรูปจะดูท้วมหน่อย
ดูหอม ขอบคุณที่ติดตามนะครั
จริงน่ารัก
บ <laughs> ไปแล้วครับ
เดี๋ยว
ขอให้ขายที่ได้หมดหมดเลย
โอ้
เดี๋ยวไปซื้อของทำกับข้าวลูกต่อ
ครับผมมาจอดรถหน้าสวนกล้วยนะฮะ FC สวนกล้วยกลางใจเมือง เนี่ยโอ้โห ที่ดินทำเลทองนะฮะแต่ว่าปลูก กล้วย เมย์มาเจอสวนกล้วยกลางใจเมืองด้วย นี่
หนูไปเจอของกินน่ะน่ากินมากเลย ข้าวแต๋น ข้าวแต๋นน้ำแตงโมแบบฉ่ำ
ช่ำๆเลย
แต่ก่อนมันจะแบบแห้ง
เขามีน้ำเยิ้มๆมาอย่างนี้เลย
ๆเขาทำเพื่อลดภาษีหรือเปล่า
<laughs>
ใช่ไหมแน่นอนเลย
สวนกล้วยกลางใจเมือง ห่างจากวัด ไม่กี่กิโลเองนะประมาณกิโลหนึ่ง วันนี้มาทำอะไรน้องเมย์
วันนี้มาซื้อของสำหรับทำน้ำสต๊อกให้ลูกนะคะ เพราะว่าหลานย่านกเนี่ยแนะนำมา เมย์จำชื่อช่องไม่ได้แล้วต้องขอโทษด้วยแต่เป็นหลานย่านกนะคะคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าแนะนำให้ทำน้ำสต๊อกให้แฝดนะคะแฝดก็จะรู้สึกอร่อยมากขึ้น ทีนี้เมย์ก็เลยมีสูตรอยู่ของ Little Monster นะคะ มันจะมีพวกน้ำสต๊อกผัก น้ำสต๊อกหมู น้ำสต๊อกไก่เนาะแต่ว่าที่เนี่ยโครงไก่กับโครงหมูอะหมด มีแต่พวกเนื้อเมย์ก็เลยจะทำเป็นน้ำสต๊อกผักแทน
อืม
ก็เลยมาซื้อวัตถุดิบตามนี้ค่ะ ก็ส่วนมากก็ใช้แค่1ฝัก2ลูก1ลูกอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อไม่เยอะ ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีบรอกโคลี่ อันนี้ผักกาดขาวปวยเล้ง อันนี้เอาไว้ทำนะคะ ที่ไม่เกี่ยวกับน้ำซุปเนาะ อันนี้จะเป็นพวกน้ำซุปพวกแอปเปิ้ล มันก็จริงๆใช้หัวเดียวแต่ว่ามันไม่มีขายแยก มะเขือเทศแล้วก็ ฟักทองเมย์ไม่อยากหั่นเป็นลูกนะคะ ก็เลย เอามาเป็นชิ้น แครอท หัวหอม แล้วก็ไชเท้า
อืม
ก็คือเดี๋ยวเอาไป ต้ม2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราแล้วก็เมย์ซื้อพวกถุงเก็บน้ำนมแม่ค่ะ ใส่น้ำซุปแทน เวลาทำให้เด็กๆก็จะเอาน้ำซุปมาใส่กับพวกเนื้อผักต่างๆ มันจะเพิ่มรสชาติให้มันนัวขึ้นนะ โดยที่เราไม่ใช้เครื่องปรุงนะคะ เพราะว่า ช่วงเด็ก6 เดือนเนี่ย จะยังไม่ปรุงรสเลยนะคะ เพราะว่าถ้าปรุงเขาจะติดรสชาติ อย่างผลไม้เหมือนกันเมย์ก็ยังไม่ให้กินพวกมะม่วงสุกเนาะ เพราะว่ากลัวลูกติดหวาน มีแม่ๆแนะนำมาว่าถ้าลูกติดหวานเมื่อไหร่ลูกจะไม่ค่อยทานข้าว เพราะว่าเราทำกับข้าวเราไม่ปรุงดังนั้นกับข้าวเรามันจะไม่ออกหวานนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้เขากินข้าวเคี้ยวข้าวได้ก่อนแล้วค่อยเริ่มพวกผลไม้มะม่วงสุกเอา
ไป
เสร็จแล้ว
กลับมาทำกับข้าวนะครับ
ค่ะ แต่ว่ายังไม่ทำน้ำสต๊อกนะคะ ทำแบบที่จะให้ลูกกินก่อน
อันนี้คือแบบเมื่อวานใช่ไหม
ก็เป็นเมนูไก่เหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนผัก เป็นผักโขมนะคะ ผักโขมเนื้อไก่แล้วก็
อืม
แอปเปิลแล้วก็หอมใหญ่
อ๋อนี่ เขียวเลยอ่ะ ผักขมอ๋อแอปเปิล ผักขม
นั่นแหละเออเนี่ยโอ
เอ้้ย
<laughs> ได้ เมื่อวานได้ไปเรียนแล้วก็ไปเซ็นลงเซ็นท่านหมดกลับมาจะทุ่มหรือมั้ง เอ้ย เหรอ เหรอ
อืม
<laughs> เอาไปเรื่องคุณน้องดิ ฮะ
วันนั้นมาหนูถามบอกว่าพี่ม้า
เรียน
นี่
บางคนนะโอ้โหนั่งซ้อนท้ายมอไซค์ไปโรงเรียนยังเล่นมันถึงโรงเรียน นั่นแม่ก็ให้ดูแค่20 นาที คือดูตอนกินนม
อืม ครับ
แล้วก็จบเลย
อ่ะชิมดู
อันนี้เป็น ไหนจิ ไหนจิจิ
อืม
อืม
ตาโตเลยเหรอลูก
อ่าโตเลย
เออ
ตาโตเลยเหรอลูก
อ่ะแสดงว่าทานได้นะเนี่ย
เออ
อื
เอ
ม
นี่มาออกมาไกลๆทางนี้เดี๋ยวไปถูก มา
กินได้นะนี่
กินได้
กินได้เป็นไงเมย์โอเคไหม
เหมือนจะโอเคนะถ้ามิเกลโอเคก็โอเคแล้ว
เมนูหน่อยวันนี้มีอะไร
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเป็นข้าวนะคะตุ๋นกับผักโขม ใส่หอมใหญ่แล้วก็แอปเปิ้ล เดี๋ยวเรามาดูกันว่า
จะทานไหม
กินไหม ดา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 
เอ้าเอ้า
เดอเดอ
ดูมังกร
เดอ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 
เอ้า
เออมังกรนี่กินง่ายๆเหมือนกันนะเนี่ย
รสชาติก่อนลูก
เดเด
เออ
มังกรกินนี่ เก่งมาก
เสื้อวันนี้เมนูอร่อยเนี่ย
คนนี้ไม่ทำหน้า คนนี้กินง่าย
นี่คนนี้เนี่ยป้อนโอ้โห
โอ้โห
อร่อยไหมอร่อยไหม
อ้าปากเลยอ่ะพี่เน่ง
เอออร่อยเลยเยี่ยม อร่อยเหรอ
แสดงว่า
แซ่บแอปเปิลหวาน
ชอบ
แสดงว่าชอบ
แอปเปิลหวานแอปเปิลหวาน
เลย
มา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 
มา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  อร่อยเอามามามา
อื
มังกรมองปู่เหรอ
คนให้กำลังใจกันเยอะนะฮะนี่ให้กำลังใจกันเยอะเลย
โอ้โห มิเกลอร่อยนี่เอ้ยเกลอร่อยเนี่ย เอามังกรมองปู่ใหญ่เลยเอ๊ะสงสัย
น้ำสักหน่อยลูก
มิเกล
เดี๋ยวนะนี่มาเดี๋ยวป้า
มังกรมองปู่ใหญ่เลยเหรอ
หรือว่าใกล้กันไป
แล้วแม่ดู
ขึ้นจมูกเลย
จมูกเลยเหรอลูก
กบปุ๊บ กบปุ๊บ
มิเกลมิเกลมามามา
อ้ำ อ้ำมองปู่มากสิไม่เห็นปู่อ่ะ ฮะ
หายไปหลายวัน
คนนี้ไม่กินบ้างเหรอ
มัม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 
ก็กินอยู่นะ ยานกเข้าไปกลางนามาเมื่อสักพักไง
มัมมัมมัม
ไปนา
มัมมั มัมมัมมัม มัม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 
ไก่กับกะหล่ำ
แอปเปิ้ล
แล้วก็แอปเปิ้ล วันนี้ใส่
อ้าปาก
ผักโขม
แต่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  มัมมัมมัมโอ้เก่ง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 ลูกเก่ง เก่งครับเก่งเก่ง เกียวก็เก่ง
ถ้าดู ที่แฝดห้านะที่เขาทำไว้นั่นน่ะผู้หญิงสามผู้ชายสอง8 ขวบแล้ว ตอนนี้8 ขวบแล้วชอบดูรายการจังเลย
คนไทยปะ
ก็คนไทยนี่แหละ
อยู่ในท้องได้ไง
อยู่ในโรงพยาบาลปีนึงเลยอะนอนอยู่บนเตียงอะปีนึงเลย เนี่ยทำ
มัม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 
วันนั้นมาออกรายการนะ8 ขวบแล้ว
เลี้ยง
โอ้เป็นแถวเลย
สองคนก็ว่าไอ้นี่แล้วนะ
แต่เขาทำหมดไปเท่าไหร่อ่ะเขาเป็นคน
อืม
ใครจะกลับอ่ะหนูจะกลับเหรอ
ให้ปูกลับ
โอ้ เขาทำหมดไปหมดเงินไป10 ล้านนะ
โอ้โห
ทำหมดไป10
แต่ก็คุ้มทีเดียว
แต่ก็คุ้มห้า
ห้ามาห้าเลย
แต่ไอ้มีอยู่คนนึงอะไอ้นั้นสี่ปิงวังยมน่านเลยชื่อไอ้นั้น10 กว่าแล้วร้องเพลงเก่งหมดทุกคนเลยออกรายการนะ ชื่อปิงวังยมน่าน
กินน้ำ กินน้
อร่อยไหมลูกมัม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 
นี่ก็นึกว่าจะได้แฝดเนี่ยโอ้ไม่ได้แฝดเลย
มานั่งเป็นเฟส
เออพอไอ้เมย์ท้องใหญ่มากแบบใหญ่น่ากลัวเลย
โอ้
ที่ได้
รีมาตัวใหญ่
แข็งแรงแข็งแรง
ชอบกินน้
ฝนจะตกแล้วเหรอ โอ้ นั่นน้องมองใหญ่นะ มองคนหน้าแปลกหรือแปลกหน้า เอ้า มาไปเป็นนั่งทำไม ของน้อง อด
พิจารณา
ชอบกินเหรอ ชอบกินเหรอ อ่า อ่า
พิจารณาใหญ่เลย
อ่า อ่า
แม่เปลี่ยนเมนูทุกวัน ไม่เปลี่ยนเมนูทุกวัน
ถ้ากินซ้ำบ่อยๆ ก็จะไม่กินเด็กๆ อ่ะ ต้องเปลี่ยนเรื่อย ที่มายังเปลี่ยนแล้ว อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เปลี่ยนแล้ว กินไข่เจียวทุกเย็น ติ๊ง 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 ติ๊ง
แสดงว่าชอบไก่
ชอบไก่เนี่ย
เหรอ
ปลาจะต้องเปลี่ยนเป็นปลา
เหรอ ชอบกินไก่อ่ะ เหรอ นี่มาชอบกินอะไร
ไก่
ไก่หรือไข่
ไข่
ไปเยอะ ไปอยู่กลางทุ่งเลี้ยงไก่ดีกว่า ไก่ไข่
นี่มาจะไปอยู่ทุ่งไหนเนี่ย
นะ
ทุ่งนา
นี่มังกร
ไปอยู่แบบ
ทุ่งนูนแล้วนะ ทุ่งแสงดาวนะ
แสงดาว
เออ ใจ เออ ใจอยากไปอยู่อย่างนั้นดีกว่านะ แบบปลูก
แต่มันไกลลุง
ฮะ
มันไกล
โอ้ เขาอยู่อุทยานวัดโบสถ์เขายังไม่ไกลเลยแม่ ไอเราแค่นี้ โอ้
อย่างลุงไม่ไกลหรอก อย่างพวกลิมาแม่เขาอะไรเงี้ย
เอา แม่เขาไปทำงานก็ใกล้ดิ เขาก็ออกเส้นนู้นได้เลย
มันก็จะหมดแล้ว
ก็จะหมดแล้วเหรอ
ปู่แล้วแหละ ซื้อของกันไกลอะ <laughs> แต่ก็ไม่มีปัญหา เนอะ
หมดแล้ว
เนอะ เนอะ อ้าม หมดแล้วเหรอ โอ้โห เก่ง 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 เก่ง
แม่จะมาคนกินกัน
นั่นแล้วในที่สุด น้องมังกรก็ทานหมดแล้ว นี่ โอ้
เก่งว่าอ้ำอ้ำ
เก่งมาก เก่งมาก อ๋อ สงสัยจะรีบไปนอน
มีหนวด มีหนวดสีเขียว
มา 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 มา
คุยแล้ว คุยแล้ว
ป๊าป๊าหน่อย
คุยแล้วเหรอ
เริ่มคุยแล้ว
ฮะ พอได้กินข้าวใจดีแล้วเหรอ
มังกรพูดป๊าป๊าแล้วนะ นี่มาเคยเห็นยัง ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
เมื่อวานนี้ไปจับงูมาเนี่ย
ป๊าป๊า
นะ
นี่มา
งูเลยนะ
โอ้โห
งูเหลือมเผือก
งูเหลือมเผือก
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
เอามาโชว์เหรอ เห็นจับกันแถว
หมดแล้วลูก
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว ปู่ไปแล้ว
บ๊ายบาย
ไปนอนพักก่อน
กลับกี่โมงคะวันนี้ กินนมยังคะ ยัง ไว้ ไม่กินก่อนมาแล้วคะ
มิเกลจะหมดแล้ว
นี่ดูมองตามปู่เลย
อ้าว เลย เดี๋ยวเย็นมาใหม่ เดี๋ยวเย็นมาใหม่นะครับ
เอ้ย
ครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว
ครับ มองตามปู่
เอาไว้นอน
น้ำเนี่ย
เหลือมิเกล
แล้วก็อะไรก็
เมื่อกี้ให้ลิมาชิมกับข้าวที่น้องกินนะคะ เดี๋ยวให้ลิมาชิมไปแล้วคำหนึ่งเดี๋ยวลิมารู้สึกยังไง
ยังไงบ้างลิมา
จืด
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 เราจะเริ่มทำน้ำสต๊อกผักกันเลยนะคะ ก็ใส่น้ำไปก่อน 1.5 ml อันนี้ก็แช่น้ำยาล้างผักของเด็กนะคะ แบบว่าให้มันเหมือนไม่มีสิ่งสกปรกแล้วก็แบบพวกอะไรต่างๆ มันก็จะได้หลุดออกไปจากผักผลไม้ ผักแหละเพราะว่าทำน้ำสต๊อกผักนะคะ ยังมีอีกนะอันนี้ มันมีที่หั่นแล้วที่ยังไม่ได้ใส่ เราก็จะหั่นประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะใส่เข้าไปในหม้อน้ำสต๊อกของลูก นั่นสิจะกลับบ้านยังไงล่ะ
ไม่ต้องรอคนนั้นหนูคิดถึงแม่
หนูคิดถึงไหม เห็นหน้านี้มาก่อน เราก็จะหั่น นี่มากินอะไรได้บ้างในนี้เนี่ย
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลเหรออย่างอื่นอ่ะ ไม่ได้
อันนี้ด้วย
พี่มาอาจจะกินได้นะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำอ่ะ ใช่ไหม
อืมอยากไม่อร่อย
อะไรนะ
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่อร่อย ต้องลองชิมอาจจะอร่อยก็ได้นะ กลิ่นมันฝรั่งเหรอ
ไม่อร่อยเลย
ดูสิ
นี่มา
นี่มาจะพูดเล่าให้อันหนึ่งว่าไงนะ
เมื่อกี้ได้ยินอะไรนะ
อะไรนะ โอ้มังกรพูดว่าป๊าป๊า
โอ้
พี่ต้องไปขายให้ทันนะ
พูดอยู่ปะ
ร้องไห้
ร้องไห้อ๋อร้องไห้
เดี๋ยวเราจะใส่ทั้งหมดลงไปในหม้อนะคะ โดยที่เราจะต้องใส่น้ำเนี่ยให้มันท่วมผักประมาณ2 เท่าด้วยตามสูตร
ต้มนานไหมต้ม2 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะต้องออกไปทำธุระก่อน ใช้ไฟอ่อนๆใช่ไหมใช่ตอนแรกใช้ไฟแรง แล้วก็ใช้ไฟอ่อน แล้วเราก็จะเติมเขาบอกให้เติมน้ำจนท่วมผัก2 เท่า ไม่เหรอ
เขาบอกว่าตามสูตรนะคะ <laughs> และล้างทุกอย่างให้สะอาด ใส่น้ำท่วมผัก2 เท่าเร่งไฟแรง พอน้ำเดือดหรี่ไฟอ่อน คอยช้อนฟองออกบ่อยๆ ไม่ให้คนแล้วก็ต้มจนกว่าหัวไชเท้าแล้วหอมหัวใหญ่ใส่แล้วก็ปิดไฟได้ อ๋อ ต้มก็คือให้มันสุกสุกหมดแล้วนะ แล้วก็รอให้เย็นแล้วก็เก็บใส่แช่แข็งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำสต๊อก เมย์ก็เอามากรองนะคะ ก็ได้น้ำสต๊อกสวยงามสีทองเลยค่ะ ว้าว แล้วเมย์ก็จะแพ็คแช่แข็งนะคะ แล้วก็เอามาเสิร์ฟให้น้องๆเป็นออเดอร์ <laughs> เป็นถุงนะคะ กับแต่ละเมนูเนาะ มันก็จะมีความหวานกลมกล่อมของผักนะคะ ทั้งหมดที่อยู่ในนี้ โดยที่เราไม่ต้องปรุงอาหารเลย ไม่ต้องใช้ซอสปรุงเลยนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าลูกๆจะแฮปปี้กับอาหารขึ้นอีกไหม